สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรา วันที่สองของการ มาเที่ยว ยะลานะ ตื่นกันตั้งแต่ตีสี่เพื่อที่จะ ออกเดินทางตีห้าไปอัยเยอร์เวงฮะไปดูฝนตกกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบขับรถไปที่เบตงกันนะครับ ผู้เริ่มเดินทางวันนี้ก็มีเหมือนเดิมเมื่อวานนะ เดี๋ยวตอนนี้เรารีบเดินไป รีบเดินทางไม่ใช่เดินไปขึ้นรถ
เดินไปคนเดียวนะ
<laughs> แล้วก็ไปที่อัยเยอร์เวงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ เราจะเจอหมอยหรือว่าจะเจอหมอกนะฮะ แล้วเจอกัน ระหว่างออกเดินทางนะครับ สองข้างทางก็จะมืดประมาณนี้ แต่มีไฟข้างทางให้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ
ทะเลหมอกอัยเยอร์เวง
ทะเลหมอกอัยเยอร์เวงดูให้ดูรอบๆ มีหมอกเรามาดวงดีเรียบร้อยแน่ๆ มีหมอกครับตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถแล้วเราต้องไปยังไงต่อนะครับขึ้นข้างบน
เดี๋ยวเราต้องเอ่อเดินไปเพื่อจะต่อคิวขึ้นวินแล้ว
ขึ้นวิน
ต่อ
ก็
ต่อคิวขึ้นวินไปข้างบนต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสะพานเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ สกายวอล์ก
สกายวอล์กไปดูทะเลหมอกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง โอเคไป ตอนนี้นะฮะเราไปเขาเรียกว่าอะไรวะ ไปจุดตรวจวัคซีนมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มาขึ้นรถสองแถวนะฮะ สองแถวเพื่อขึ้นไปข้างบน ที่ดูทะเลหมอก ถ้าขึ้นรถคนละยี่สิบบาท ก็จะเป็นรถสองแถวแบบปกติทั่วไป แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าข้างบนเป็นยังไงนะครับ ไปกันครับ เป็นภาพบรรยากาศจุดซื้อตั๋วนะครับ จะมีคัดกรองโควิดก่อนซื้อตั๋วขึ้นรถนะครับ เอาละเรามาถึงจุด พักรถสองรถสองแถวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรา จอดรถสองแถวแล้ว เราก็จะไปขึ้นรถวินมอไซค์ตรงนี้นะครับ วินมอไซค์อีกคนละยี่สิบเพื่อขึ้นไปด้านบน นะครับ ไปถึงสกายวอล์กที่ดูหมอกอัยเยอร์เวงนะครับ เราไปดูกัน ไป ระหว่างทางขึ้นวินมอไซค์ไปยังที่ชมหมอกอัยเยอร์เวงนะฮะ ก็เกาะพี่เขาดีๆนะครับเพราะรถมันแรงนะครับ เอาละตอนนี้เรา เดินทางจากวินมอไซค์เมื่อกี้ต้องบอกนะว่าเป็นสิบบาทนะครับ ส่วนนี้จะเป็นหอคอยที่มีสกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามียังไงบ้าง ก็จะมี คาเฟ่ให้ตรงนี้ ด้านหลัง แล้วก็มีทางขึ้นไปดูอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเราพาชมขึ้นไป สวัสดีครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่จุด ชมวิวหอคอยเรายังไม่ได้ขึ้นหอคอยนะ มาที่จุดชมวิวหอคอยเราก็จะเห็นหอคอยแบบนี้เลย สูงมากๆหอคอย ตรงนั้นเป็นสกายวอล์กขึ้นไปดูนะเดี๋ยวเราอีกครั้งเราก็ขึ้นไปนะครับ เราไปดูกันว่าตรงนั้นเป็นยังไง ตอนนี้นะฮะ เราเดินเลยขึ้นมาเป็น จุดชมวิวเก่า น่าจะเป็นจุดชมวิวเก่าของทะเลหมอกนะครับ จะเป็นแบบนี้ เรามาดูกันว่า เก่าแบบใหม่อันไหนจะดีกว่ากัน
เมื่อขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปเยอะมากเลย และลมก็แรงมากๆด้วยนะครับ ไม่กล้าเข้าไปอยู่ตรงระเบียงนะ กลัวตก มันปลิวแบบลมแรงๆนะฮะ ให้ดูภาพบรรยากาศข้างบนสวยงามมากเลยนะครับ
อ่ะหลังจากเซ็นชื่อเซ็นชื่อเสร็จแล้วก็เอารองเท้ามาเก็บที่ล็อกเกอร์ แล้วเราก็มารับบัตรคิวกับพี่เขานะครับเราเข้าได้เลย อันนี้จะเป็น wristband เอาไว้ผูกข้อมือ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ข้างบนเป็นยังไง น้องกิตตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานสกายวอล์กอัยเยอร์เวงนะครับต้องบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดยะลา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมความเสียวซับ
เออ ไป เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูกันครับ
Let's go.
แค่ขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้ว <laughs> ตอนนี้เราขึ้นมาถึงทางแยกครับ ทางแยกตรงนี้ไปไหนนะครับพี่ อ๋อ ขึ้นไปข้างบนก่อน โอเค เราขึ้นไปจุดชมวิวข้างบนก่อนนะครับ มันมีจุดชมวิวหลายจุดนะครับสำหรับ อาคารนี้ จะบอกว่า เหนื่อยจริง แค่เดินขึ้นบันไดก็ขาแข็งแล้วครับ
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวหอคอยนะครับ ประมาณชั้น สอง ถึงชั้น สาม นะครับ เราก็จะเห็นสกายวอล์กที่เอาไว้ถ่ายรูปทะเลหมอกกันนะครับผม คนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ วันนี้เพราะว่าเป็นวันปีใหม่นะครับ
เอาละเราก็เดินทางเข้ามาถึงสกายวอล์กเชิญ ชมทะเลหมอกแล้วนะสกายวอล์กนี้ ก็ต่อแถวอยู่เราก็ต่อแถวมาสกายวอล์ก
เป็นภาพบรรยากาศบริเวณสกายวอล์กนะครับ ก็จะมีผู้คนมาถ่ายรูปพร้อมกับทะเลหมอก ส่วนวันที่เราไปนะครับ หมอกค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ส่วนพื้นข้างล่างเป็นกระจกหมดเลยนะครับ ทำให้เรามองเห็นข้างล่างแบบโหน่ากลัวมาก เสียวเท้าสุดๆ หลังจากที่เราชมสกายวอล์กเสร็จนะครับ ทุกคนจะมีเวลาชมคนละ สิบห้า นาทีนะครับ เราก็จะเดินกลับทางเดินใต้สกายวอล์กนะครับ ไปยังจุดที่พักของหอคอยที่จัดเตรียมไว้นะครับ
เอาละท่านผู้ชม ตอนนี้เราจบสถานที่เที่ยวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอเว
ทะเลหมอกไอเวน
งค่ะ
<laughs> ไอเวงนะ
ไอเวนนะคือคนมาก
เอออัยเยอร์เวงนะ เดี๋ยวเราต่อไปเราไปไหนนะครับ เราไปไหนกัน
ไป หาอะไรกิน คนขัด
ฮะ
ไปหาอะไรกินใน ตัวเมืองเบตงนะครับผม
เบตงจังหวัดอะไรครับ
ยะลา
<laughs>
เดี๋ยวเราจะขับรถขึ้นไปเบตงครับอีกประมาณสามสิบโลนะครับเดี๋ยวเราไปหากินร้านดังกันนะครับร้านอะไรวะชื่อร้านอะไร
อยากลองกินไก่เบตงเลยนะ
เออ
ยังไม่รู้เลยครับถามเจ้าถิ่นครับ
เออแต่ว่าแล้วแต่
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราไปกินอะไรดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาข้างหน้าเดี๋ยวเราออกจากอัยเยอร์เวงไปเบตงใช้เวลาประมาณน่าจะสักชั่วโมง นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า อะไรยังไงต่อ นะไปยินดีต้อนรับเข้าสู่เบตงจังหวัดยะลา ยู สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ไหนแล้วนะครับ
เบตงในอำตัวเมืองใช่ไหมข้ามคน
เราเดินมาเราเดินทางมาจากอัยเยอร์เวงมาถึง เบตงแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไป
ร้านติ่มซำ
หาของกินติ่มซำ ที่เบตง วันนี้แดดดีมากเลยนะฮะดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานฝนตก สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ในร้าน ติ่มซำชื่ออะไรเซ้งติ่มซำน่าจะใช่เซ้งติ่มซำอ่าที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะฮะ เพราะว่าเป็นร้านติ่มซำขึ้นชื่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนู ที่เราสั่งมาจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็น่ากินขนาดไหนนะฮะ เรามาดูกันคนเยอะมากเลยฮะให้ดูบรรยากาศรอบๆ
นี่จะเป็นเมนูติ่มซำที่เราเลือกในวันนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย เลือกแล้วเขาก็จะไปนึ่งแล้วก็ทำส่งให้เราที่โต๊ะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเยอะขนาดไหน แนะนำเลยนะครับ ชาร้อนที่นี่ดีมาก ใครมาอย่าพลาดนะครับ
เอาละหลังจากที่เรากินเซ้งติ่มซำเสร็จตรงนู้นนะครับ เราก็มาอยู่รอถ่ายรูปตรง หอนาฬิกาเบตงจุดแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดแล้วก็ ตู้ไปรษณีย์ใหญ่ที่สุดในโลก ตรงนี้หนึ่งจุด
ใช่ไหม
นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปพวกสตรีทอาร์ตแล้วก็ไปป้าย สุดแดนสยามกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราเพิ่งกินติ่มซำร้านเส้งติ่มซำเสร็จแล้วก็เมื่อกี้ไปถ่ายรูปกับ วงเวียนของในการเราจะไปที่ต่อไปนั่นก็คือ
ที่ไหนครับ
เซอร์ไพรส์ครับนี่เรามีเซอร์ไพรส์ตลอด
เฮ้ย สุดยอดเซอร์ไพรส์เพราะยังมาที่ไปไม่ได้
เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า <laughs> แต่ที่แน่ๆเดี๋ยวเราจะพาไปอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่ยังไม่เปิดใช้บริการนั่นคือสนามบินเบตง
เออ เออ สุดยอดมากโอเค
กูกำลังอิน
inner มาเต็ม
จัดไป
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนต่อไปครับเราพบกัน เอาละตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ด่านศุลกากรจังหวัดเบตงเอ้ยจังหวัดเบตงอะไรวะอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะฮะ ตรงนี้จะเป็นพรมแดน พรมแดนข้ามไประหว่างไทยกับมาเลเซียนะฮะ
บ้านพี่เมืองน้องกัน หญิง
ก็ตอนนี้นะครับ
ยังไงต่อ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนทริปนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นทริปที่แบบยาวนานมากแล้วก็เป็นทริปที่แบบเราค่อนข้างจะมีตังค์นิดนึงเพราะเราเราจะพาข้ามประเทศกันไปเลยทีเดียว
ทริปหนึ่งมาสองประเทศเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเพราะว่าเราค่อนข้างจะมีตังค์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไปประเทศอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปมาเลเซีย
มาเลเซีย
มาเลมาเล
เออ
มาเลมาเล
เออ ข้ามไปปุ๊บนี่โดนยิงนะฮะ
ทุก เราเขาจะมีกับระเบิดอยู่
ว่าไม่ต่างกัน ครับทุกคน ตอนนี้เราพามาอยู่ที่พรมแดน ระหว่างไทยมาเลเซีย นะครับ ตรงนี้ก็คือ พรมแดนเข้าไทยเราก็จะมีตาพุทธนะครับ Welcome to Thailand ตรงนี้ ส่วนมาเลเซียอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ป้ายพรมแดนมาเลเซียมาเลเราอยู่มาเลแล้วครับผม มาเลเซีย มาเลเซีย มาเลเซียครับ แล้วอันนี้เรากลับไทย เราไปแล้วครับ เป็นไงเรามาสองประเทศเลย ทีเดียวเขตพรมแดนรอยต่อนะครับ ระหว่าง มาเลเซียกับไทย เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วสนามบินนานาชาติเบตงนะครับสนามบินที่สร้างใหม่ แต่ยังไม่เปิดให้ใช้งานเลยนะครับ สวยงามประมาณนี้นะครับเราไปดูกันว่าสนามบินแห่งนี้มีอะไรบ้าง เป็นจุดแลนด์มาร์คนักท่องเที่ยวที่ทุกคนต้องไปถ่ายรูปกันนะครับ เราไปดูกันเลย ดูดูดู ตรงเสาล้อมรอบด้วยไม้ไผ่ สวยงามมาก แล้วก็จะมีป้าย ท่าอากาศยาน สนามบินนานาชาติเบตงนะ ด้านหลังก็จะเป็นหอบังคับการและป้าย ใช่ไหมครับ เบตง แบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ เรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ
เราเดินทางมาถึงหมู่บ้านนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เดินทางชมธรรมชาติ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปกับอีกกลุ่มหนึ่งครับ ต้องรอนานเราก็เลยไปอีกที่หนึ่งเลยนะครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่เราไปเที่ยว บ้าน จุฬาภรณ์สิบมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ ในตัวเมืองเบตงอีกรอบหนึ่ง เรามาหา สตรีทอาร์ตกันครับ สตรีทอาร์ตที่เขาบอกว่าสวยงามที่สุด ในเบตง มันจะอยู่ตามตึกราบ้านช่องแบบนี้นะฮะ ใช่ไหมฮะ อยู่ตามตึกราบ้านช่องแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะฮะ เราจะต้องเดินดูเอาเอง แล้วก็เดินถ่ายรูปเอาเองนะครับ สวยงามมาก บอกเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ
หลังจากที่เราเดินถ่ายรูปสตรีทอาร์ตจากตัวเมืองเบตงนะครับ เราก็หมดแรงแล้วก็มาแวะทานข้าวอาหารจีนแท้ๆนะครับ ของต้าเหยินนะครับ ก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองของประเทศจีนเลยนะครับ ก็จะมีเมนูเยอะแยะมากมายรวมถึงไก่เบตงที่เราอยากกินด้วย
สวัสดีครับทุกคน เราเดินทางมาถึง อุโมงค์ปิยมิตรแล้วครับผม อุโมงค์ปิยมิตรของเรานะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเป็นยังไง นี่เป็นทางเข้านะครับ อุโมงค์ปิยมิตร ตอนนี้เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว เรากำลังเดิน ลงไปที่อุโมงค์ปิยมิตร ที่เขาบอกว่าอุโมงค์ปิยมิตรเป็นเพื่อนกับปิยบุตรนะครับ
ซึ่งปิยบุตรเป็นคนขุดของปิยมิตร
เออใช่
และปิยมิตรก็คือเป็นคนของปิยบุตร
ใช่ครับ
ซึ่งปิยบุตรทำให้ปิยมิตรเกิดขึ้น
ใช่ครับ
และปิยมิตรก็คือ อยู่ใน
ปิยบุตร
ยังไงจะดูได้จะจบยังไง
เล่นไม่ถูกไอ้ค่ะ
อันนี้ ระหว่างทางเดินของเรา ก็จะมีลำธาร มีน้ำตก มีซกเล็ก มีข้าวเหนียวไก่ย่าง ดูครับ เมื่อเราเดินขึ้นมาสักพักนะผู้ชม
เราก็จะเหนื่อยครับ
เราก็จะ เหนื่อย เราจะเห็นสัตว์ป่าครับ ก็คือเสือ เสือปูนปั้นหนึ่งตัว
นี่จะเป็นแผนที่ทั้งหมดของจุดแวะชมที่เราสามารถแวะได้นะครับ
ตอนนี้เรายัง ไม่เจอ เตาเผาถ่านซึ่งเป็นจุดถัดไป เดี๋ยวเราเดินกันอีกสักพักนะฮะ เดี๋ยวเราให้ไปดูเตาเผาถ่าน เดี๋ยวมาสักพักเราจะเจอเตาเผาถ่านนะ แบบนี้เป็นเตาโบราณนะ เป็นแบบนี้เลย เตาเผาถ่าน เดินมาอีกหน่อย เราก็จะเจอป้อมยามครับ อยู่นี้ ส่วน เราตากผ้าอยู่ล่าง ลงไม่ไหว ปะ เราไปกันต่อ เราก็มาจุดเริ่มต้นแล้วก็อธิบายนะฮะ สมัยก่อนเขาเปิดเพลงแบบนี้ด้วยนะฮะ เดินมานะฮะ เราก็จะเจอกับพิพิธภัณฑ์ปิยมิตรนะครับ เป็นเพื่อนกับปิยบุตร จะมี นายทหารเฝ้าอยู่สองนายเข้ามานะ เราก็เจอพวกเป็นอุปกรณ์ รายชื่อ แล้วก็ต่างๆของ ที่นี่นะฮะ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าอุโมงค์ เบอร์สี่กัน มันมีอุโมงค์หลายทางมากนะฮะ เข้าเข้าออกออก มีเก้าทาง หมายเลขหนึ่งคือทางออกทางเดียว โห เราเดินลงอุโมงค์หมายเลขสี่กัน โอ้ คนสมัยก่อนเขาอยู่กันไปได้ไงวะ
ไม่แล้วขุดกับมือด้วยนะประเด็นนะ
โอ้ เป็น อันนี้เป็นปูนเขามาฉาบแล้วเนี่ย
ใช่เมื่อก่อนมันเป็นดินขุดกับมือ
โอ้ นี่มีช่องอะไรเนี่ย
ช่องส่งอาหารส่งเสบียงเมื่อก่อน ไม่ใช่ของขนทรายขึ้น
นี่คือช่องขนส่ง
ขนทรายขนทรายขนส่งอาหารอะไรพวกเนี้ย
ทรายขึ้นนะเวลาเราขุดอุโมงค์
พบคนถ้ำครับ สาม อี เอ คนถ้ำ นี่คือที่นอน แล้วก็มีที่นั่ง เราก็นั่งได้ ที่นั่ง ที่นอน ที่นั่ง เต็มทางเดินไปหมด เราไปดูห้องทำงานของคน คนรูนะฮะ นี่คือห้องประชุม ห้องประกอบงานใต้ดินก็คือห้องทำงานนะ โต๊ะอาเสียงสถานีวิทยุก็คือห้องทำงานเขามีประมาณนี้
เมื่อเราเดินมาจนสุดทางนะครับ เราก็จะเจอต้นไทรพันปีนะครับ ต้นใหญ่มากเลย